อันนี้ควายแท้ครับตัวละหนึ่งล้านห้าแสนบาทอ้าจิ๋วอุโมงอันนี้ที่ควายแท้ข้างบนควายใหญ่ับอายุเ็นปีหาปีแล้วัทายครบอาสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนกยก นุ่งเล็บเลีนเสียแล้วใช่หวานหวานนุ่งอะไรนุ่งใกล้ขับกันแล้ว ม้วนตาครับอันนี้ลอคักแล้วครับไวแค่ไหถุงแปดสิบแนี่จะได้ก่อนอายุสองเดือนครับหักแข็งครับ ก็เนราวกสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับก่อนสวัสด right ีคร uh uh well ับก่อน้าออ้อ้าาาอา้

โชก่เลยจับไหเจ้าจับบานุ่มนิ่มเหอได้ได้เห็นเพม่อนคโทคบาว่ายังหลับอยู่กลับไปทงตอนไหนหกแสนเบาเจ้าท่าอยู่ทรบอกว่า่งนงลก มันมาให้แล้วัจะหลอกอุ้ยใส่ไม่ได้หลอกแว่นเลยอยากได้ล้านหนึ่งวันใช่ว่มเนี่ะถ้าอยากเห็นน้องควายแกลตัวเป็นๆก็สามารถไปดูได้ที่งานเกษตรมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีวันที่16ถึงวันที่25กุมภาพันธ์2567ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ